นิสัยคนนกสองหัวมี 5 ประเภท รู้ทันไว้จะได้ไม่เสียรู้และไม่เสียใจ คนประเภทนกสองหัวไม่ได้มีแค่ในนิยาย แต่มีอยู่จริงในทุกสังคม อยู่กับเราทีนึงพูดอีกแบบ อยู่กับเขาทีนึงกลับพูดอีกอย่าง ทำให้คนรอบข้างสับสน ไม่รู้ว่าแท้จริงเขาอยู่ข้างใครและคิดอะไรอยู่กันแน่ และนี่คือ 5 ประเภทนิสัยของคนนกสองหัว ที่พบเจอได้บ่อย คือ 1. ต่อหน้าอย่างลับหลังอีกอย่าง เวลาต่อหน้าทำเหมือนรัก เหมือนสนับสนุน แต่พอลับหลังกลับเอาเรื่องเราไปพูดเสียเสียหายหายๆบางคนถึงขั้นบิดเบือนข้อมูล เพิ่มสีสันเพื่อให้คนอื่นเกลียดเรา พูดดีเพื่อเอาหน้า ลับหลังเพื่อทำลาย 2. เข้าข้างใครก็ได้ที่ตัวเองได้ประโยชน์ คนแบบนี้ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน วันนี้อยู่ฝ่ายเราเพราะได้ผลประโยชน์ วันพรุ่งนี้พออีกฝ่ายให้มากกว่า ก็กระโดดไปเข้าฝ่ายเขาทันที ไร้ความซื่อสัตย์ เห็นผลตอบแทนสำคัญกว่าความถูกต้อง 3. หว่านเสน่ห์ให้ทุกฝ่ายรู้สึกว่าเขาอยู่ข้างเรา คนกลุ่มนี้มักพูดจาดียิ้มเก่งเข้าทางเก่ง ทำให้แต่ละฝ่ายหลงเชื่อว่าเขาไว้ใจได้ แต่ความจริงแล้วเขาเก็บข้อมูลจากทุกฝ่าย เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว เหมือนเป็นเพื่อนกับทุกคน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจริงใจกับใครบ้าง 4. ยุให้แตกแล้วถอยห่าง ชอบพูดจาปลุกปั่นใส่สีเติมไข่ให้คนเข้าใจผิดกัน พอคนทะเลาะกันแล้ว เขาจะเงียบถอยหายไม่รับผิดชอบ เพราะเป้าหมายเขาคือให้คนอื่นล้ม โดยที่ตัวเองไม่เปื้อน 5. ขี้เปลี่ยนฝั่ง พูดไม่ซื่อ ไม่กล้ายืนในจุดใดจุดหนึ่งนานๆ เวลามีประเด็นหรือปัญหาในกลุ่ม เขาจะดูท่าทีว่าใครจะชนะ แล้วค่อยเปลี่ยนข้างตาม ไม่มีความกล้าพอจะยืนหยัดในความจริง เอาตัวรอดเก่ง แต่ไม่เคยรักษาความสัมพันธ์ได้ยั่งยืนเลย สรุป คนนกสองหัวไม่ได้ทำร้ายเราด้วยกำปั้น แต่ทำร้ายเราด้วยความไม่จริงใจ บางคนอยู่ใกล้แล้วเหนื่อย เพราะไม่รู้ว่าจะเชื่อคำไหน เชื่อด้านไหนของเขาดี ดังนั้น การรู้ทันพฤติกรรมเหล่านี้ คือการป้องกันใจเราไม่ให้พังเพราะคนที่เปลี่ยนสีได้ทุกสถานการณ์